รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่เรียนวิชาคติชนวิทยาของอาจารย์เนตรภาวรวงศ์ผู้ที่ไม่ได้เรียนวิชานี้ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้พวกเราอยู่ที่ วัดขนอนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี
เธอเราเป็นเด็กสุพรรณน่ะเรามาที่เนี่ยวัดหนังใหญ่วัดขนอนเป็นไงล่ะ
อยากรู้อะไรล่ะ
อ๋อ อยากรู้เรื่องประวัติ
หาทางการแสดง
และวิธีการทำและการเก็บรักษา
ถ้าอยากรู้พวกนั้น พวกเราสองคนเป็นเจ้าถิ่น ตามพวกเรามาเลย
หนังใหญ่ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมไทย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นการแสดงชั้นสูง เป็นการแสดงที่รวมศิลปะที่ทรงคุณค่าหลายแขนง ได้แก่ ด้านศิลปะการออกแบบลวดลายไทยเชิงจิตรกรรม ที่มีความวิจิตรบรรจง ผสมกับฝีมือช่างแกะสลักที่ประณีต เมื่อแสดงก็จะมีการนำศิลปะทางนาฏศิลป์การละคร ที่เคลื่อนไหวได้ตามอารมณ์ตามเนื้อเรื่อง ประกอบกับบทพากย์บทเจรจา บทขับร้อง ดนตรีปี่พาทย์ ทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องราว และให้อรรถรสทางศิลปะแก่ผู้ชมได้อย่างสมบูรณ์ การแสดงหนังใหญ่ จึงมีคุณค่าทางศิลปะสูง และแสดงถึงอัจฉริยภาพของบรรพบุรุษไทยได้เป็นอย่างดี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าโรงมหรสพหนังใหญ่วัดขนอนแล้วนะคะ เรากำลังมารอชมการแสดงหนังใหญ่แล้วขณะนี้เวลา
9:45 นาทีนะคะ
คือจะแสดงตอนเริ่มตอน 10 โมงนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว ตามพวกเรามาเลยดีกว่าค่ะ
นะครับเราเริ่มเรื่องด้วยการตั้งพระพาของพระรามซึ่งจะมีคำสั่งให้ หนุมานเนี่ย ยกทัพไปติดตามหานางสีดา สมเด็จพระรามสุริวงศ์พระองค์ทรงเสด็จออกยังหน้าสุวรรณราชรับรา ร้อมด้วยโยธา ทั้งสองพระนคร เข้าหมอบก้มประนมกรคอยฟังรับสั่งตรัสพระดำรัสเรียกว่ายบุตรเข้ามาไกลแท่นสุวรรณแล้ว บัญชาว่า วายบุตรท่านกับองค์คชมพูพานจงคิดการอาสา ไปยังกรุงลงกา ธานี ทั้งสามกระบี่ฤทธิแรงแข็งขันถวายบังคมลาผ้ากันมาจัดสรรพล พลโยธาเรือเราบ่าวไพร่ที่เคยใช้สอยด้วย500เรี่ยวแรงแข็งกร้าออกจากที่ประทับพระพรา บ่ายหน้าสู่ทิศหรดีบัดนี้ ราวนอก ครับเมื่อหนุมานเนี่ยรับคำสั่งจากองค์สมเด็จพระรามไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รอช้าสั่งให้บรรดาเหล่าคนจัดกองทัพทันที ครับก็เป็นการจัดกองทัพของหนุมานซึ่งหนุมานเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับมีองค์คชมภูพานเป็นรองแม่ทัพรวบรวมไพร่พลได้กว่า500นายจัดเป็นขบวนทัพ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ คือ ให้คุณลุงช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะว่าชื่ออะไรมีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ
ผมชื่อฉลาดถาวรนุกูลพงศ์ มีหน้าที่ก็คือเป็นนายหนัง เป็นนายหนังนี่จะเหมือนว่า แบบเป็นผู้กำกับไปทั้งหมด
ค่ะ
นั่นทุกอย่างเป็นพระครูสอนเทศและเป็นนักแสดงด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ ก็
คือ ให้คุณลุงช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของหนังใหญ่ที่วัดขนอนด้วยค่ะ
หนังใหญ่ของวัดขนอนเนี่ยเมื่อสมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ย มัน ชาวบ้านเราในละแวกนี้เขาทำนาพอวัวตายเขาก็แฉละเอาเนื้อฝังดินแล้วก็เอาหนังมาถวายวัด มาถวายมากๆเข้ามากเข้ามันก็เลยมาก ทีนี้หลวงปู่ท่านหลวงปู่กล่อมท่านก็เลยคิดขึ้นมาว่า ทำเป็นหนังเนี่ยแต่เป็นหนังตะลุงทีนี้ครูอังที่เป็นผู้แกะสลักเนี่ย ท่านบอกว่าอย่าหนังตะลุงมันมีเอาเปลือไปแล้วทำเป็นหนังใหญ่
อืม
ท่านก็เลย คิดค้นกันขึ้นมาทำเป็นหนังใหญ่ แล้วหนังใหญ่ที่อยู่บนพิพิธภัณฑ์นั้นนะ ตั้งสมัยร.5นะทำกันด้วยธรรมชาติทั้งหมด
อืม
เอาหนังเนี่ยไปหมักเกลือกระพุงขาวให้นิ่มนั่นเสร็จแล้วก็ ไป ใส่หลุมขุดดินเป็นหลุมแล้วก็ช่วยกันชาวบ้านช่วยกันเอาไม้สากมาตำมาอะไรให้มันนิ่ม
อืม
นิ่มเสร็จแล้วก็ขึ้นถือกระดึง เอาขูด ขูดเอาพังผืดมันออกขูดเอาขนมันออก แล้วถึงจะ วาดรูป แต่วาดลายหนังของลายของหนังบนผืนหนังวาดด้วยชอล์ก
ค่ะ
เพราะว่าสมัยโบราณนี้มันไม่มีเครื่องมือเครื่องอะไรทั้งหมด
ครับ
พอเสร็จแล้วก็ ทำไปได้ ชุดหนึ่ง ทีนี้หนังนั้นน่ะ พอแกะสลักแล้วพอมันแห้งมันเหี่ยวตัวมัน รอยแกะสลักมันจะตีบ
อื
เพราะหนังมันหดลง
ม
ครับ
ค่ะ
ก็เลย หลวงปู่ท่านก็เลยคิดค้นขึ้นมาใหม่ ว่า หนังเนี่ยผ้ามันไม่ตายมันก็เลยหดมันก็เลยรอยทะลุเนี่ยมันก็เลยตีบหมด ท่านก็เลยคิดขึ้นมาหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นหมอยาด้วยท่านก็เลยคิดว่า ต้นไม้ชนิดใดเนี่ยที่คนกินแล้วตาย
อืม
กินแล้วเมาอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ท่านก็เลยเอามา
ครับ
หมักหนังเท่ากับว่าฆ่าหนังให้ตาย
อ๋อ
อื ม
เลยท้าทุกวันนี้หนังที่ทำนั้นก็ได้ผ่านจากการฆ่ามาแล้ว แล้วพืชต้นที่ฆ่าหนังให้ตายนั่นก็คือลำโพงกาสลัก
อืม
ลำโพงการสลัก
ลำโพงกาสลักลำโพงดำ
อืม
ค่ะ
ใบจะดำแล้วก็มันจะมีลูกอยู่ตรงง่าม ลำโพงเนี่ย คนกินเข้าไปก็จะบ้าที่เขาว่าบ้าลำโพงนั่นแหละ
อ๋อ
นี่แหละคือไอ้ลูกลำโพงนี่แหละมาฆ่าหนังฆ่าหนังเพราะพอหนังตายเก็บดีเรียบร้อยหนังก็จะอยู่คงสภาพเดิม
ค่ะ
ครับ
แล้วครูที่แกะนี่ก็มีอยู่5 คน ก็มีครูอั๋งครูจักรครูจาดครูพ่วง ที่จะช่วยกันทำมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะมา
ค่ะ
ทำมาก็เล่นผู้นักแสดงก็คือ ครูที่เป็นครูสอนแต่ดั้งเดิมก็คือครูโบะ คือครูโบะเนี่ย ก็ในศักดิ์เขาเป็นตาผม
อ๋อ
เสร็จแล้วก็มาแสดงมาสอนลูกศิษย์มาแสดงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นั่น แล้วก็ตาผม 2-3 คนก็ช่วยกันแสดงก็ได้มา ทีนี้ก็มารุ่นหลังอีก มารุ่นครูละออทองมีสุข ท่านเป็นภาค ครูภาคหนังด้วยนักเชิดด้วยแล้วครูฝึกสอนด้วย ท่านก็เลย ได้มาสอนรุ่นผมนี่ ต่อขึ้นมา ได้สืบทอดมา
อืม
แต่ว่าหนังเนี่ย ได้ถูกเก็บมาประมาณ50 ปี ไม่มีใครแสดง ทีนี้ก็เลยทางกรมศิลปากรนะครับมารื้อฟื้นขึ้นมาก็เลยโด่งดังขึ้นมาหนังก็เลยได้ มีชีวิตชีวาต่อเนื่องมาจนเท่าทุกวันนี้
ครับ
อ่า
แล้วก็หนังที่ทำในพิพิธภัณฑ์นั้นนะก็คือทำมาจาก สีทำมาจากธรรมชาติ
อืม
ไม่ได้ทำมาจากสีวิทยาศาสตร์หรือว่าสีอะคริลิกเหมือนสมัยนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสีดำก็ได้จากเขม่าดินหม้อ สีแดงได้จากแก่นไม้ขวาง
ครับ
สีเขียวได้จากจุลสี
คือเอาจากธรรมชาติล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ธรรมชาติล้วนๆเลยจะเพราะสีวิทยาศาสตร์มันไม่มีเพราะสมัย
ครับ
ค่ะ
ก่อนและอีกอย่างมันไม่ใส ถ้า จนกระทั่งสมัยนี้ เราจะทำหนังให้มันโปร่งมันใสเนี่ย เราก็ต้องใช้เน้นสีธรรมชาติเหมือนกัน
ครับ
นานติดนานติดทนนานนั่นตั้งสมัยรัชกาลที่5ยังไม่ลงเลย
โอ
อ๋อ
ไม่ได้ทำใหม่เลยสี
้นานมาก
แล้วก็หนังเนี่ย เกิดขึ้นที่วัดขนอนนี่เป็นแห่งแรก
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้หนัง ยังเหลืออยู่3 จังหวัด คือจังหวัด ราชบุรีสิงห์บุรี และก็ระยอง
อ๋อ
ที่แสดงได้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่วัดขนอนนี่มากที่สุดหรือ ยังเหลืออยู่313 ตัว
อืม
เยอะเยอะทีเดียวครับ
แล้วมีวิธีการเก็บรักษายังไงอะคะให้หนังอยู่ได้นานที่สุด
นะ เราก็จะซ้อนทับกันไว้อะถ้าซ้อนทับน้ำหนักมันช่วยกันแล้วเนี่ยมันก็จะไม่บิดไม่เบี้ยวไปไหน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วเกี่ยวกับอุณหภูมิด้วยไหมคะว่าต้อง
มันต้องให้มีอุณหภูมิร้อน
ร้อน
อ๋อ
มันต้องการความร้อนและความเย็น มันก็จะชื้นขาดลุ่ย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตอนที่ผมพาลูกศิษย์ไปแสดงที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นนะ มันเล่นแต่ในห้องแอร์ หนังก็ชำรุดไปนิดหน่อยเหมือนกัน
อืม ถ้าเกิดว่ามีเกิดการชำรุดขึ้นเนี่ย บางตัวก็จะเอามา ซ่อมแซมได้ไหมคะ
ซ่อมแซมได้ฮะ ถ้าตรงไหนมันขาดมันอะไรเราก็ปักได้ ถ้า
จะมีคนทำใช่ไหมคะ
จะมีคนทำ
อยู่ที่วัดเลยหรือว่า
เขาอยู่ที่บ้านเขา
อ๋อ ตอนซ่อมแซมเนี่ยเราก็ใช้หนังวัว
เขาจบ หนังวัว
อ๋อ
ช่างที่ทำนี่ก็จบ เพาะช่างมา
อืม
มีอยู่คนเดียว
อ๋อ
ทีนี้มาก็มาเผยแพร่ให้ลูกศิษย์เนี่ยพวกเครื่องหนังเนี่ยก็ทำได้บ้างแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
ทำกันเองได้บ้าง เพราะเขาจบมาเขาก็มาสอน
อ๋อ
ลูกศิษย์สอนให้แก่ เขาจบปริญญาตรี
อืม
แต่ต่อโทไม่มีเงิน
ทุกวันนี้ครูยังเป็นคนสอนท่าทางการแสดงอยู่ไหมคะ
ไม่ได้สอนนะให้ลูกศิษย์
อืม
อ๋อ
สอน
อ๋อ
เพราะว่าผมมันเกี่ยวกับป่วยด้วยฮะ
อ๋อค่ะ
ผมเป็นเมื่อตอนที่ผมบวชเป็นพระอยู่ผมเป็นอัมพฤกษ์
อ๋อครับ
อืม
แล้วผมสึกมาผมต้องนอนพักผ่อนอยู่ปีกว่า
ครับ
เนี่ยปีนี้เพิ่งจะลุกแข็งออกมาเที่ยวมาช่วยที่วัดได้
ครับ
แต่ว่า เราก็ยังแนะนำสอนลูกศิษย์ได้
ครับ
แต่มันไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ
ในเรื่องของท่าทางนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนฮะ
อืม
ก็คือยังสอนกันรุ่นต่อรุ่นเหมือนกันมาอ๋อ
เราต้อง รุ่นต่อรุ่นเพราะว่า ท่าของหนังใหญ่เนี่ย มันจะมีท่าพระนางยักษ์ลิงเนี่ย มันจะเดินกันคนละอย่างเดิน
ครับ
อืม
กันคนละแบบ มัน ก็จะเล่นอยู่สี่อย่างนี้แหละก็คือพระนางยักษ์ลิงนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
สืบต่อเนื่องกันมาสืบทอดกันมาตั้งสมัยโบราณโบราณ
อืม
อืม
แต่ว่า โบราณเนี่ยเขาเล่นยาวหนังอ่ะ มาสมัยเนี้ยมาท่านเจ้าอาวาสองค์เนี้ยท่านก็เลยตัดเลือดรัดตัดตอนให้มันเร็วขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยถ้าเล่นตอนหนุมานถวายแหวนเนี่ย ถ้าเล่นจนถึงเผาลงกาเนี่ยผมเคยไปแสดงที่สุพรรณเนี่ยเล่นตั้งแต่2
อืม
ทุ่มนี่ตี 1ถึงจะเผาลง
โอ้โ
โ
กา
ห
หทีหนึ่งจะเผา
คนดูหลับ
ตี 1เผาลงกา
แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้ ให้ผู้หญิงเข้ามาเป็นคนเชิดนะครับ
ผู้หญิงเนี่ยมันการฝึก การสอนเนี่ย มันไม่เหมาะกับการที่เราจะฝึกสอนนะ
อืม
เพราะว่าการฝึกสอนเนี่ยมันทรมานมาก มันมีการถีบเหลี่ยมมีการ
อ๋อ
ดัดเหลี่ยมอะไรเงี้ย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งตัวหนังนี่มีน้ำหนักที่มากด้วยใช่ไหมคะ
ไอ้น้ำหนักเนี่ยมันก็ยังพอได้อย่างกับสิงห์บุรีเนี่ยแต่ก็ไอ้ที่
อืม
วัดบ้านดอนเนี่ยแต่ก็เอาครูมาเชิดอยู่สองคนผู้หญิง
ค่ะ
อ๋อ
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาเชิดอยู่สองคน เชิดพวกขุนนางพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ทีนี้ว่าการท่าฝึกสอนเนี่ยมันทรมานทรกรรมมากมันไม่เหมาะสำหรับลูกผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
แต่คล้ายให้นั่งหันหลังเข้าเสาแล้วก็แบะขาออกแล้วก็อีกคนหนึ่งเอาเท้าถีบ
โอ้
ค่ะ
ขา
โห
ถีบเหลี่ยมใช่ไหมคะ
ถีบออกอย่างเงี้ย นะถีบเหลี่ยมอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มันไม่เหมาะสำหรับผู้หญิง
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมัน หนังเนี่ย ข้อผู้หญิงมันไม่แข็งข้อผู้ชายมันแข็งกว่ามันตั้งข้อเพราะว่า
อืม
การเชิดหนังนี่มันจะต้องให้ข้อเหลี่ยม ให้ได้กันได้ขนาดกัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงเชิดได้มันก็สวยเพราะว่าผู้หญิงนี่จะเป็นชายอ่อนช้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ ตั้งสมัยโบราณมาเขาก็ไม่เอาผู้หญิงแสดง
อืมครับ
แล้วเราต้องใช้เวลาฝึกนานนะคะกว่าที่เราจะสามารถที่จะเชิดได้
มันขึ้นอยู่กับแววของเด็กนะฮะ
อ๋อ
เด็กถ้ามันสนใจดีอะไรดีมันก็ได้ขึ้นจอเร็วขึ้นเวทีเร็ว
ครับ
เด็กบางคนนี่ฝึกถึง3 รุ่นก็ยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลย
แล้วเมื่อกี้ที่ผมได้นั่งนั่งดูครับคือทำไมเราต้อง แสดงทั้ง ข้างหน้าและทั้งข้างหลังด้วยครับ
ข้างหลังนั้นมันกราวในฮะ
อืม
ถ้ากราวในนี่ต้องยกหนังตัวใน คือเป็นทับยักษ์
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ากราวนอกยกหนังตัวนอกคือเป็นทับลิง
อืม
มันเพราะว่ามันต้องวิ่งรอบจอเลย
อ๋อครับ
จอนั่น เพิ่งจะได้สองส่วนของจอที่แสดงจริงนะ แสดงจริงใหญ่กว่านั้นอีกเท่าตัวเลยนะ แล้วก็เชิดกว่าจะสุดจอเนี่ยข้อล้าแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมเมื่อก่อนนี้ผมเชิด
ครับแล้วก็เมื่อกี้ผมลองเดินไปดูในพิพิธภัณฑ์เห็นผมอ่านว่าได้รับรางวัลยูเนสโกใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่อนุสาวรีย์อยู่ตรงนี้ฮะ อนุสาวรีย์นี้เป็นรูปกลมๆนะครับ นั่นคือเป็นเหรียญจำลอง
อ๋อ
อยู่ที่สนามหญ้านู่น
อ๋ออ๋อ
ข้างศาลนะ
อ๋อครับ
นั่นแหละคือเหรียญจำลองของยูเนสโกแต่เหรียญจริงนะเก็บไว้ในห้อง
อ๋อครับ
เป็นเหรียญเงิน
ค่ะสุดท้ายก็ ขอให้ครูช่วยฝากอะไร เป็นข้อคิดเกี่ยวกับการสืบสานวัฒนธรรมของหนังใหญ่
ก็ ไม่มีอะไรมากก็ยังไงก็ให้ช่วยกันคนไทยเราก็ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ได้จะลงอยู่คง อยู่คงที่อยู่ที่ว่าเพื่อเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปอย่างเงี้ยถ้าว่าถ้าคนไทยเรา ไม่ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมเนี่ย มันก็จะสูญหายไปเงี้ย
ค่ะ
พอสูญหายไปแล้วนี่มันจะหากลับมาอีกไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะพวกหนูก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่
ครับก็ ในส่วนของการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการแสดงหนังใหญ่นะครับพร้อมตั้งเหลี่ยม นะครับนักแสดงนะครับ ทุกคนนะครับที่จะมา จับตัวหนังจริงเนี่ยทำการแสดงเนี่ยจะต้องมีการฝึกหัดโดยใช้ไม้โค้งนะครับเป็นการฝึกหัดนะครับ เราเรียกว่าการตั้งเหลี่ยมหรือเหลี่ยมอัดนะครับลักษณะของการฝึกหัดในท่านี้ก็จะเป็นการยืด ยุบ นะครับหรือเป็นการตั้งเหลี่ยมนะครับยืด นะครับ สะอึกย่างสามขุม นะครับเป็นการสะอึกเพื่อที่จะเข้าแปะจอฟังคำพากย์ของผู้พากย์หรือจะเป็นการสะอึกเพื่อที่จะเริ่มต่อไปในท่าทางต่างๆนะครับยืด นะครับการขึ้นเดี่ยว นะครับเป็นการชะเง้อมองไปข้างหน้าดูกองทัพของฝั่งตรงข้ามหรือจะเป็นการตรวจตราดูกองทัพของตนเองนะครับลง นะครับท่าทางของการ เชิด นะครับใช้ในการเดินทาง นะครับซ้าย ขวานะครับเป็นลักษณะของการเดินทางนะครับหนังใหญ่ก็จะใช้การเชิดนะครับมีการยืด ยุบนะครับเป็นการผ่อนคลายในเรื่องของความเมื่อยนะครับเพราะว่าหนังบางตัวเนี่ยหนักประมาณ 8-10 กิโลนะครับจะต้องมีการยืดยุบเป็นการผ่อนคลายหยุด นะครับการย่ำจังหวะหรือการเต้นเสานะครับซ้าย ใช้ในการจัดกองทัพกราวนอกกราวในนะครับกราวนอกก็จะเป็นการจัดทัพของฝ่ายลิงส่วนกราวในก็จะเป็นการจัดทัพของฝ่ายยักษ์หรือยักษ์จะออกเราก็จะใช้ เพลงกราวในซ้าย ขวา หยุด ยืดนะครับการโก่งศรแผลงศร กง นะครับตัวละครที่มีคันศรเป็นอาวุธเช่นพระรามทศกัณฐ์พระลักษณ์อินทรชิตนะครับจะใช้ท่านี้ในการต่อสู้ แหลง ลง นะครับการขึ้นลอยนะครับเป็นท่าทางที่บ่งบอกถึงความได้เปรียบและเสียเปรียบของตัวละครที่กำลังทำการต่อสู้กันอยู่นะครับลอย นะครับผู้ที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในการต่อสู้ด้านล่างก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบซึ่งการขึ้นลอยก็จะแบ่งเป็นลอยของตัวเจ้านะครับเช่นพระรามทศกัณฐ์ลอยของทหารทัพหน้าหรือทหารเสนาทั่วไปก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นการแบ่งการขึ้นลอยตามชั้นของตัวละครลง ขอบคุณครับเตรียมทำการแสดง
วัดขนอนมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการอนุรักษ์หนังใหญ่ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ทางวัดได้ร่วมกับภาครัฐและเอกชน ในการนำหนังใหญ่วัดขนอนนี้ไปแสดงเผยแพร่ยังที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศมาแล้วหลายครั้ง ในปีพุทธศักราช 2532 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปถัมภกมรดกไทย ทรงเห็นคุณค่าในการแสดงและศิลปะในตัวหนังใหญ่ ทรงมีพระราชดำริให้ทางวัดช่วยอนุรักษ์หนังใหญ่ทั้ง 313 ตัว และจัดทำหนังใหญ่ชุดใหม่ขึ้นแสดงแทน โดยมีมหาวิทยาลัยศิลปากร รับผิดชอบงานช่างจัดทำหนังใหญ่ทั้งหมด ได้นำหนังใหญ่ชุดใหม่ที่สร้างนี้ทูลเกล้าถวายเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2538 ณ โรงละครแห่งชาติ และทรงพระราชทานให้ทางวัดขนอนนำมาใช้ในการแสดงต่อไป ปัจจุบันทางวัดได้จัดพิพิธภัณฑสถาน แสดงนิทรรศการหนังใหญ่ เปิดให้ประชาชนและผู้สนใจเข้าร่วมชมศึกษา พร้อมทั้งสาธิตการแสดงหนังใหญ่ ตลอดจนฝึกเยาวชนให้เรียนรู้ และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี้ครบทุกกระบวนการ เพื่อสนองโครงการตามพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สืบต่อไป